ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็เซลต้นเพิ่งกลับมาถึงโชว์รูมพอดีหลังจากที่เมื่อเช้าไปส่งมอบรถที่บุรีรัมย์มานะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมาถึงไม่ทันแล้วนะครับพอดีลูกค้าท่านหนึ่งมาจากสกลนะครับ สั่งรถคอกเอาไว้วันนี้ได้ฤกษ์ดีเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปส่งมอบรถคอกกันนะครับ ผมให้กับลูกค้าจังหวัดสกลนครครับผม ระหว่างรอลูกค้าทำเอกสารนะ แล้วก็ถ่ายรูปเราก็กำลังว้าวุ่นอยู่กับการ จัดที่วางเพลานะครับ เพราะว่าคันนี้มันเป็นรถแคบเวลารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมันต้องเอียง ไม่มีที่วางเพลาก็เลยจับตั้งเดี๋ยวมัดเอา
ว้าวุ่นเลยทีนี้
โอ้โหนี่คลิป
ไม่ใช่
เจอหน้าทุกคน
ไม่เอาแบบมัดแค่พ้นหน้าศูนย์นะพี่นะ พอเลี้ยวโค้งหน้าศูนย์นะล้วงตบ
ดูไปไหนครับลม มันอยู่เนี่ยลมมาก็อยู่กับรถเขานี่แหละ
ไม่หายหรอกเดี๋ยวทุกโค้ง รับรองไม่หาย
นี่ ครับคันนี้ก็เป็น Space Cab นะครับคุณผู้ชม นะทำคอกแหนบเพลาลอยหน้า 2024 นะครับ ซึ่งลูกค้านะครับวันนี้ก็เดินทางมารับ ลูกค้าออกมา 6 โมง นะครับเพิ่งมาถึงประมาณบ่ายโมงก็ประมาณ 6 ชั่วโมง นะครับนี่นะครับก็ มอไซค์ขับมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามอไซค์ขับ แต่มอไซค์เนี่ยมันเป็น บิ๊กไบค์นะมันเป็นบิ๊กไบค์ก็เลย ยาวหน่อย ถ้าเป็นมอไซค์ปกติก็ไม่ยาวเท่าไหร่
เออเดี๋ยวดู
อันนี้มันดูใหญ่อลังการ
แล้วก็ระหว่างวันนี้ก็ให้ทีมงานมัดเพลารอ
ไอ้
เกิดอะไรขึ้นกับตามคลิปแล้วครับ
ไปตัดเด้อไปถึงก็ตัด
แกะไม่ได้เลยใช่ไหม
ไปถึงก็ไปตัดเอา
ไอ้ข้างล่างมันจะสไลด์ไหมต้องดึงข้างล่างกับไอ้นี่อีกไหม
ได้ต้องดึงอีกแล้วดึงอีกอัน
อยู่หรือวะ
โอ้ยเรียบร้อยอย่างนี้เอานี่
เฮ้ยแต่ล่างเขายังเอาปอแดงมัดมาให้เลย
แล้ว ไปเอามอเตอร์ไซค์มาที่นี่
มอไซค์ต้องถ่ายรูปก่อนพี่แป๊บนึง
อ๋อ
เดี๋ยวมอไซค์ถ่ายรูปกับรถใหญ่
เราก็เดี๋ยวมัดนี่เราก็ใส่นี่เหลือปลายไว้เราจะดึงแฮนด์มอเตอร์ไซค์แค่นี้
เสร็จเดียวพอเรามอเตอร์ไซค์เหลือเยอะ
แล้วมีปลายมันเหลือแล้ว
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปรับรถ นี่ก็อันนี้ลูกค้าเข้ามาทำสัญญา มากี่ชั่วโมงพี่สอง ชั่วโมงเนาะ เดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ สวยไหม หน้าตาดุไม่แพ้กันเลยเนี่ยระหว่างรถคอกกับบิ๊กไบค์ ขับมาประมาณเท่าไหร่ครับลูกค้า100 120
เราขับมาแล้ว
ใช่ครับตอนที่ขับมา
ประมาณ110ครับผม
100 110
ครับผม
ไกลสุดแล้วไหมครับตั้งแต่ขับ
ไม่ครับผมไป
ไม่ ไปชลบุรีก็
เอาแสดงว่าสายเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
ไปกลับก็มี
โอ้
อันนี้คือพี่ใหญ่ใช่ไหมอันนี้น้องเล็ก
ครับ
แสดงว่าชอบเที่ยวกันแบบบิ๊กไบค์นะ
ไปทำงานครับผม
อ๋อไปทำงาน
ครับก็ได้กลับบ้าน
แต่ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วใช่ไหมคะ
แต่
นั่นแหละ
เดี๋ยวยืนตรงนี้ถูกกันไหมคะ
ตรงกลาง ขออีกนิดได้ไหมครับขยับไปตรงนี้อีกนิดนึงโอเคพอดีแล้วครับ
โอเคค่ะหนึ่งสอง
โอเคครับยิ้มนะครับ1 2 3ครับยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้หน่อยครับ1 2 3ครับ นี่เราก็ได้น้องส้มมาช่วยถ่าย ใช้คนท้องถ่ายรูป <laughs> สวยนะรถลูกค้าสวยเลยสีบรอนซ์เอ้ยสีเทา เอาแบบไหนส้มจัดให้ลูกค้าหน่อย
หายเดียวได้บ่มาละ
ฮะ
ว่าถ่ายตลอดยนต์เลย
ไหวเดี๋ยวของแม่กันลืมของเก้าเลยเนาะ
มาลืมดอก
ไม่ลืมแต่ขอแอบไว้ก่อน <laughs>
ถ่ายด้านข้าง
โอเคครับ ลูกค้ายืนบริเวณหลังล้อหน้าครับ ตรงนั้นพอดีเลยครับ โอเค
เป็นล้อนี่เลย
โอเคครับมองกล้องนะครับยิ้มนะครับ1 2 3ครับ
นี่นะคะ
ใช่ไหมในคลิปเขาวางใช่ไหมครับ
ครับ
วางเลยครับ
ว่า
นี่ครับ อีกหนึ่งพิธีนะครับ วาง มะนาว นะครับตามหลายๆความเชื่อบอกว่าอะไรนะเหยียบมะนาวแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าขยับเอาฤกษ์กันแล้วก็เดี๋ยวเราเอา รถมอเตอร์ไซค์จัดขึ้นรถให้ลูกค้า
ครับขยับรถครับผม
บีบแตร3ทีนะครับ
เอาหักรถ ถูกใช่ไหมคะ
สวยมากสวยมากหน้าใหม่2024
ค่ะ ดู
ถูกใจอยู่เนาะ <laughs> ไปแล้วครับได้เลิกนะครับเดี๋ยวลูกค้าจอดรอเราแล้วก็เดี๋ยวเราเอารถขึ้นให้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรตาม
ตัวลอกแบบ
ปิดท้ายได้พอดี เราอุตส่าห์มัดเพลาคิดว่า <laughs> รถจะต้องเฉียงเต็มที่นะครับที่ไหนได้
เกมเปลี่ยน
แกะเพลาลง
เกมเปลี่ยนครับ ต้ม ถ่ายคลิปดูตอนตั้งตอนแกะเงินเนี่ย
ที่เขาคัดเลือกเซลล์นี่คือแบบว่ามาใช้การนี้โดยเฉพาะนะ
<laughs> ว่างเลยหาอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำ
ถ่ายใหม่ดิตอนแกะเนี่ย
โอ้
ถ่ายตอนมันเสร็จแล้วแกะดิ
ข้างบนนี่เด้ดูทีมงานเก็บมัดไว้กลัวไม่อยู่หลาย
เออ มันรถขึ้นได้แล้วที่ว่างเหลือเยอะเลยพอเพลาลง บางครับ
งานคุณภาพ
งานรู้
งาน คาดคะเนผิดนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราแกะเพลาลงแล้วก็เอาเพลานอนดีกว่าเพราะว่าเพลามันหนักเดี๋ยวมันรถมันโยน
แกะ
น้ำหนักไม่ balance
ครับเรื่องรถก็เลยได้ครับพี่ทำสีทำงานไหมเลย
แกะ ฮะ
ทาสีเสา ทาเรื่องรถทาสีเสา
เสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณครับลูกค้าเดินทางกลับสกลนครนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ลูกค้าก็เอาไปวิ่งมันกับยางพารานะทำสวนมันสวนยาง นี่สวยมากๆครับ เดินทางปลอดภัยครับ โชคดีครับลูกค้าครับ รวยเฮงๆนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ